ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในแอปหาเงินนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่ อยากเล่นนะครับ เกมนี้ ไม่ใช่เกมดิแอปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆสามารถลงวิดีโอได้นะทุกคนสำหรับคนที่อยากลงวิดีโอนะครับ เพียงแค่แนะนำวิดีโอนะครับ คุณก็จะสามารถได้รับรางวัลนะครับ เป็นเงินเหรียญนะทุกคนเพื่อแลกเงินรางวัลนะครับ ตรงนี้ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามาในหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดที่ศูนย์งานกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการหา คะแนนนะครับ วิธีการหาคะแนนนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่รหัสตรงนี้ได้นะครับ กดไปที่ใส่รหัสนะครับ ทุกคนหลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ตามนี้เลยนะทุกคน ให้เพื่อนๆใส่ตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดแลกรางวัลนะครับ คุณก็จะได้รับรางวัลหนึ่งร้อยถึงเก้า หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะครับ เพื่อใช้ในการแลก เป็นบัตรเติมเงินนะทุกคน ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเล่นได้นะทุกคน หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านบนสุดนะครับ หลังจากนั้นกดที่ปั่นนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถหมุนสปินได้นะครับ ตรงนี้ เราสามารถหมุนสปินได้นะทุกคน ตรงนี้หมุนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคน เราได้หนึ่งร้อยนะทุกคนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ตัวนี้ก็มีวิดีโอขึ้นมานะทุกคนตรงนี้ก็วิดีโอเยอะหน่อยนะทุกคน เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันสามารถเล่นได้จริงหรือไม่นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะตรงนี้ก็ลองเล่นลองพิจารณาดูนะครับสำหรับแอปนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันหาได้หรือไม่นะ ผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการเล่นนะ ถ้าใครอยากเล่นตรงนี้นะครับ ก็โฆษณานานนิดนึงนะครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆยังเหลืออีกสองสิทธิ์นะครับ ในการหมุนนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการหานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่าง ด้านล่างนะทุกคน ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะให้เรานะครับ ดูวิดีโอ สิบ วิดีโอเต็มนะครับ คุณก็จะได้รับ สองร้อย คะแนนนะครับ เพื่อใช้ในการแลกนะ ตรงนี้เราสามารถเล่นเกมได้นะครับ เล่นเกมได้นะทุกคน เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ให้เพื่อนกดที่เชิญเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเขียนบอกว่าแนะนำเพื่อนของคุณนะครับ และรับค่าคอมมิชชั่นอ้างอิง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนตรงนี้ ถ้าคุณนะครับทำการเชิญเพื่อนนะครับ คุณจะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนของเพื่อนของคุณนะทุกคนตรงนี้ ผมก็ไม่มีใครเชิญนะทุกคน ผมก็มีอยู่ศูนย์คะแนนนะ ส่วนที่คุณเชิญนะครับพวกนี้นะทุกคนอันดับหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะตรงนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับ ลองเล่นดูนะครับ เพื่อนๆสามารถรับคะแนนได้นะทุกคนตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเกมนี้ ส่วนมากก็ให้แนะนำเพื่อนนะ มันจะได้เยอะนะทุกคนผมแนะนำเลยถ้าใครอยากเล่นนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ ว่าแอปนี้มันถอนยังไงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะกดไปที่ wallet กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ให้เรานะครับทำการกรอกเบอร์มือถือเข้าไปนะทุกคนกรอกเบอร์มือถือเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นกดติ๊กถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เราทำการใส่เครือข่ายมือถือเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ของเพื่อนๆเข้าไปเลยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะทุกคนตรงนี้ก็เยอะอยู่นะคะแนนที่ใช้ในการแลกนะครับ ตรงนี้ขั้นต่ำนะครับก็จะเป็นสิบบาทนะทุกคนสิบบาทต่อ สี่หมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ สูงสุดสำหรับแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะทุกคนตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ ถ้าใครอยากเล่นนะ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าใครอยากเล่นตรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ